สวัสดีเดือนมกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หลายๆคนเคยนึกสงสัยไหมคะว่าทำไมวันอาทิตย์ต้องสีแดง วันจันทร์ต้องสีเหลือง และทำไมวันนั้นต้องสีนั้น และสีนั้นมันมีจุดประสงค์อะไร เราเคยหามา เราเคยหามาอธิบายให้ฟังกันดูเลยค่ะ วันอาทิตย์สีแดง สีแดงเป็นสัญลักษณ์แห่งความมั่นคง สุข สุขภาพและแรงปรารถนา เชื่อว่าสีแดงจะมีพลังอำนาจสูงสุด เมื่ออยู่คู่กับคนที่เกิดวันอาทิตย์ สีแดงอาจหมายถึงโชคดีสำหรับ